มาเรื่องอิหร่านอิสราเอลและอเมริกาประการแรกเนี่ยอิสราเอลเนี่ยมันโจมตีอิหร่านก่อนส่งเครื่องบินไปสองร้อยกว่าลำถล่มอิหร่านทั้งประเทศเลยโดยมันมีข้ออ้างมันอ้างว่าเนื่องจากอิหร่านกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ใกล้จะเสร็จแล้วต้องเข้ามาทำลายนี่คือข้อกล่าวหาอิหร่านก็ปฏิเสธมาตลอดว่ากูไม่ได้ทำอาวุธนิวเคลียร์เป็นพลังงานปรมาณูเพื่อสันติทีนี้อิสราเอลเนี่ยมันก็เลยใช้มุกใช้มุกเนี่ยในการโจมตีอิหร่านครั้งนี้มันรู้ว่ามันโจมตีอิหร่านเพื่อที่จะดึงเอาอเมริกาเนี่ยเข้ามาร่วมสงครามด้วยปรากฏว่าดึงเอาไอ้ทรัมป์มาไอ้ทรัมป์ก็ไม่รู้ทำไงเพราะถูกกดดันจากคนพวกนี้และไอ้พวกอนุรักษ์ขวาจัดมันก็เลยถูกบีบตลอดเวลาจนกระทั่งเจรจากับอิหร่านหลายครั้งแล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายการเจรจาอิหร่านบอกผมไม่ได้กูไม่ได้ทำอาวุธนิวเคลียร์และกูยินดีให้สัตยาบันรับรองว่าถ้าพัฒนาเรื่องพลังงานนิวเคลียร์มาแล้วจะมาใช้ในเรื่องโรงไฟฟ้าหรือสันติให้สัญญาว่าจะไม่ทำเหลือสี่วันจะเซ็นสัญญากันปรากฏว่าไอ้ทรัมป์ออกมาละทันทีเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วกูต้องถล่มจุดศูนย์รวมของอิหร่านอยู่ สามสี่ แห่งที่กำลังผลิตอาวุธนิวเคลียร์อยู่อิหร่านก็บอกเฮ้ยอะไรของมึงวะก็มึงคุยกับกูกันแล้วว่าอีกสี่วันจะเซ็นสัญญากันนี่มึงยังมาหาเรื่องกูอีกเหรอยังไม่ทันไรเลยอิสราเอลแม่งส่งเครื่องบินมาถล่มเลยสองร้อยกว่าลำถล่มทั่วอิหร่านเลยพอถล่มเสร็จเรียบร้อยปังปั๊บเนี่ยอิหร่านมันไม่ใช่เสือที่ไม่มีเขี้ยวเล็บอิหร่านท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาอยู่ด้วยตัวเองรู้ว่าวันหนึ่งต้องเกิดสงครามอิสราเอลและอเมริกาแน่อิหร่านไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจจะสร้างเครื่องบินแต่สนใจอย่างเดียวสร้างขีปนาวุธอิหร่านใช้เวลาสามสิบปีในการคิดค้นขีปนาวุธรุ่นต่างๆอยู่ในคลังแสงที่คนยังไม่รู้ว่ามีของอะไรมั่งแต่ว่าของอีเยอะจริงๆของศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ศักดิ์สิทธิ์คือแรงแรงมากๆเร็วมากๆที่เรียกกันว่าไฮเปอร์โซนิกอิหร่านก็เลยมีสงครามตัวแทนก็คือส่งอาวุธพวกนี้ไปให้เยเมนกลุ่มกบฏฮูติเพื่อยิงเรือในทะเลแดงปรากฏว่าถล่มไปสองปีไม่มีเรือคนไหนเข้าไปเลยขนาดอเมริกาส่งเรือทุกเครื่องบินเข้าไป สามสี่ ชุดยังถูกขีปนาวุธของเยเมนถล่มจนมันต้องถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไปไม่กล้าเข้าทะเลแดงตอนนี้ทะเลแดงก็เลยกลายเป็นกบฏฮูติคุมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดท่านโคเมนีนะฮะซึ่งเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของอิหร่านก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะเอาคืนแล้วนะท่านผู้ชมรู้ไหมอิสราเอลถล่มอิหร่านวันที่สิบสามมิถุนายนเจ็ดวันให้หลังอิสราเอลเนี่ยอิหร่านส่งอะไรก็ไม่รู้เข้าไปถล่มอิสราเอล Iron Dome มันกลายเป็นถุงรั่วไปเลย Iron Dome เนี่ยมันมีอยู่สามระดับอันใหญ่สุดข้างบนป้องกันขีปนาวุธระดับไกลถ้าป้องกันไม่ได้หลุดเข้ามามันจะมีเขาเรียกว่า David's Sling แล้วลงมาข้างล่างก็มีอีกระดับหนึ่งก็คือว่ามีทุกระดับถ้ามาสูงมากลางมาต่ำมันป้องกันไม่ได้หมดแต่ปรากฏว่ามันโดนขีปนาวุธและโดรนอิหร่านถล่มจนกระทั่ง Iron Dome เนี่ยนะโดมเหล็กเนี่ยแม่งกลายเป็นถุงกาแฟรั่วๆอันหนึ่งป้องกันไม่ได้อิหร่านแม่งถล่มอิสราเอล ราบพนาศูนย์เมืองเตลอาวีฟชิบหายไปป่วงหมดหมดไปเกือบครึ่งเมืองพังทลายหมดนอกจากนั้นแล้วอิหร่านยังถล่มเมืองท่าไฮฟาซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของอิสราเอลพังทลายหมดแม่งถล่มศูนย์บัญชาการโมซาดกองบัญชาการลับของหน่วยสืบการลับของอิสราเอลถล่มกระทรวงกลาโหมถล่มศูนย์วิเคราะห์วิจัยของอาวุธต่างๆให้แม่งพังทลายหมดถล่มจนกระทั่งคนในเตลอาวีฟในเมืองหลวงของเตลอาวีฟรัฐบาลมันบอกว่าอย่าไปอยู่ในบ้านให้อยู่ใต้บังเกอร์ห้ามออกมาเศรษฐกิจแม่งพังทลายหมดแล้วไอ้เอาโดมของมันเนี่ยจรวดที่มันใช้ยิงจรวดสกัดกั้นนั้นสต็อกมันอีกไม่กี่วันก็หมดละมันขอให้สต็อกเริ่มเข้ามาทั้งทั้งที่ประเด็นปัญหาไม่ได้อยู่ที่สต็อกให้มึงมีจรวดอีกล้านลูกก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ากันไม่ได้ล่าสุดอิสราเอลใช้ขีปนาวุธอันใหม่ของเขาชื่อฟาต้าวันอิสราเอลแม่งต้องเร่งเฮ้ยอเมริกาเอาสักทีอเมริกาเอาสักทีลากไอ้ทรัมป์เข้ามาไอ้ทรัมป์ไม่อยากจะรบกับอิหร่านแล้วไม่อยากจะรบกับรัสเซียกับจีนก็ว่าเดี๋ยวกูจะถล่มให้ก็เลยตัดสินใจส่งเครื่องบิน บี สอง เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลทิ้งไปทั้งหมดสี่จุดในอิหร่านท่านผู้ชมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอิหร่านไม่เดือดร้อนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าที่มันถล่มไปก็คือโครงสร้างแต่ยูเรเนียมที่อิหร่านมาสกัดไว้เรียบร้อยแล้วที่จะมาทำพลังงานปรมาณูเพื่อทำโรงไฟฟ้าหรือทำอะไรก็ตามอิหร่านมันซ่อนไว้ในภูเขาสักพักหนึ่งแล้วเพราะอิหร่านรู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องรบกับไอ้พวกนี้ที่สำคัญที่สุดไอ้ทรัมป์พอมันถล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็บอกโอ้ประสบผลสำเร็จมากเพนตากอนก็บอกว่าประสบผลสำเร็จมากคนโน้นคนนี้บอกประสบผลสำเร็จมากพอประสบผลสำเร็จมากเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันประกาศไงไหมมันบอกเอาละจากนี้ไปก็เรามาคุยกันเรื่องสันติภาพกันละเซ็นสัญญากันไอ้ทรัมป์มันลืมไปอิหร่านมันถามบอกมึงจะคุยสันติภาพเรื่องนิวเคลียร์ได้ก็มึงถล่มกูไปแล้วแล้วกูก็ไม่เคยมีนิวเคลียร์กูมีอยู่สองเรื่องเรื่องนิวเคลียร์ที่มึงอ้างว่าอ้างเหตุผลของการใช้อาวุธนิวเคลียร์มาสร้างอาวุธนิวเคลียร์มึงมาถล่มกูจบไปแล้วนะถือว่าจบไปแล้วหรืออย่างเดียวคือเรื่องกูอิสราเอลมึงไม่ได้เกี่ยวแล้วนะข่าวนี้ตอนนี้กลายเป็นไอ้เนทันยาฮูแม่งกินไม่ได้นอนไม่หลับเอาละสิอิหร่านบอกว่ามันกำลังจะขุดทีเด็ดในคลังแสงมันนี่มันเจอแค่ฟาต้าวันนะขีปนาฟาต้าวันอิสราเอลแม่งแทบล่มสลายถ้าจะฟื้นฟูทีต้องใช้เงินหกแสนล้านเหรียญสหรัฐเอาเงินมาจากไหนแล้ว Wall Street Journal รายงานแล้วว่าอิสราเอลอีกไม่เกินสิบวันแม่งถังแตกแล้วหมดตูดไม่มีตังค์แล้วอิหร่านแม่งกำลังจะสั่งปิดช่องแคบฮอร์มุสช่องแคบฮอร์มุสนั้นเป็นช่องที่เรือลำเลียงน้ำมันในโลกนี้ต้องผ่านช่องแคบนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันปิดจริงราคาน้ำมันต้องขึ้นถึงสองร้อยเหรียญต่อบาร์เรลกระเทือนหมดประเทศไทยก็จะกระเทือนด้วยราคาน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลที่เท่าไหร่วันนี้ราคาเท่าไหร่ต่อลิตรอาจจะต้องเพิ่มถึงสามหรือสี่เท่าชิบหายหมดทั่วโลกนี่คือการตอบโต้อิหร่านและมันเตรียมของขวัญจากคลังอาวุธมันเพื่อไปถล่มอิสราเอลและล่าสุดหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของอิสราเอลรายงานอ้างคำพูดเจ้าหน้าที่อิสราเอลว่าอิสราเอลต้องการจะยุติสงครามกับอิหร่านภายในอาทิตย์นี้ รายงานเสริมว่าอิสราเอลจะยอมรับการหยุดยิงพรุ่งนี้หากคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านประกาศเขาต้องการหยุดยิงเช่นกันคาเมเนอีเขาหนวดเคราฟุ้งหมดเขาโกรธชิบหายควันออกหูเขาไม่หยุดกับมึงหรอกเราไม่ต้องการเข้าสู่สงครามบั่นทอนกำลังกับอิหร่านสรุปก็คืออิหร่านไม่เอาด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นแล้วเพราะว่าตอนนี้ไอ้ทรัมป์มาทิ้งระเบิดอิหร่านมาแล้วไงมึงจะมาซ้ำอีกดอกนึงได้ยังไงใช่ไหมฮะก็เหลือแต่คู่ชกแล้วตอนนี้อิหร่านกับอิสราเอลท่านผู้ชมครับถ้าคู่ชกอิหร่านอิสราเอลท่านผู้ชมแทงเข้าหางถือข้างอิหร่านได้ทันทีเลยอิสราเอลแม่งชิบหายไปปวกแน่นอนจากนี้ไปเวรกรรมเพราะว่าโคเมเนอีเขาบอกเลยว่าถ้าอิสราเอลรบอิหร่านจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกแล้วมันบุกเขาก่อนเขาอยู่เฉยๆส่งเครื่องบินไปสามร้อยลำไปถล่มเขานี่คือสันดานของคนยิวผมจะฝากถึงด้วยไอ้คนยิวที่แถวปลายอยู่ในประเทศไทยแม่งก็เป็นคนที่ไม่น่าคบไล่ไม่ออกไปได้แล้วไอ้เหี้ยใครบ้างเราอยู่กับยิวแล้วไม่มีความสุขเห็นแก่ตัว เอาแต่ได้ คดโกงเขาตลอดเวลาทุกแห่งนี่คือสันดานยิวและสันดานไอ้เนทันยาฮูวันนี้